ก็สวัสดีครับ ก็มาพบอีกครั้งนะครับกับ Tee Review นะครับ วันนี้ Tee Review นะครับ จะพาท่านมาชมบรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ ยามหน้าฝนที่ เมืองยมราชนะครับ แขวงคำม่วน สปป.ลาวนะครับ เป็นบรรยากาศที่ สวยงามนะครับ ยามฤดูทำนานะครับ ครับวันนี้ Tee Review นะครับ ก็พาท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาชมบรรยากาศ ความเป็นธรรมชาตินะครับ หลังจากที่เรา ทำคลิปพระมาเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาดูวิถีชีวิตนะครับ ของชาวชนบทนะครับ ที่สปป.ลาวนะครับ บรรยากาศธรรมชาติสวยงามนะครับ ดูนะครับ วิถีชนบทแบบนี้นะครับทำให้นึกถึงภาพเมืองไทยในอดีตนะครับ เมื่อก่อนในอดีตของเราก็เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่อนข้างหาดูได้ยากนะครับ ท้องไร่ท้องนาที่เป็นธรรมชาตินะครับ มีความสวยสดงดงามนะครับ และเนื่องจากที่แขวงคำม่วนนี้เองนะครับ จะมีภูเขาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศ ที่นี่จึงดูมีความร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับ ยิ่งยามเช้าด้วยแล้วนะครับ หลังจากฝนตกใหม่ๆนะครับ ต้นข้าวจะเขียวขจีนะครับ ดูมีความงดงามนะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูบรรยากาศอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับและนี่ก็อีกหนึ่งมุมบรรยากาศนะครับ ของเมืองยมราชนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ ของสปป.ลาวนะครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ช่วงฤดูนี้เป็นช่วงฤดูทำนานะครับ ที่ไทยบ้านเราก็เรียกว่า ทำนาปีนะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เป็น ถนนเส้น ยมราชนะครับ ที่จะไปนากาย นะครับ ที่เราจะขึ้นไปนากายนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดก็มีโอกาสนะครับ ที่ได้มาเก็บบรรยากาศ สวยๆนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ และวิถีชีวิต ชาวชนบทที่นี่นะครับ ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ซึ่งบรรยากาศอย่างนี้นะครับ หาดูได้ยากนะครับ ซึ่งผมเองก็ มีความรู้สึกชอบนะครับ มันเป็นธรรมชาติ นะครับ แล้วก็เนื่องจากภูเขาที่แขวงคำม่วนเองค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเป็นช่วงหลังจากที่เป็นฤดูเก็บเกี่ยวหรือช่วงที่ข้าว เต็มท้องนาแล้วเหลืองอร่ามนะครับ บรรยากาศจะสวยกว่านี้มากนะครับ ครับแล้วก็นี่ก็ร้านอาหารแคมทางนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ ที่เป็นธรรมชาติสบายๆนะครับ ของ เมืองยมราชนะครับ วิถีชนบทวิถีการทำนานะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปธรรมชาตินะครับ ที่ตีรีวิวนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ สำหรับ เรื่องเล่าหรือเรื่องต่างๆที่ตีรีวิว นำมาแชร์ให้ท่านได้ชมนะครับ ก็ เพิ่งหัดทำนะครับ ก็หากมี เรื่องอะไรที่ตีรีวิวทำแล้วอาจจะไม่ดีหรืออาจจะไม่ถูกใจก็ช่วยติช่วยแนะนำได้นะครับตีรีวิวก็จะนำไปปรับปรุงนะครับ และนี่คลิปนี้ก็เป็นคลิปผ่อนคลายนะครับ หลังจากที่ ตีรีวิวทำคลิปเกี่ยวกับพระมามากมายนะครับ อาจจะมีโดนคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างนะครับ ตีรีวิวก็ถือว่าเป็น สิ่งแนะนำที่ดีๆนะครับ ที่ทำให้ตีรีวิวมาปรับปรุงคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ตีรีวิวก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ รับชมคลิปของตีรีวิวนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับ ตีรีวิวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกๆคนนะครับ ที่รับชม คลิปของตีรีวิวเรื่อยมานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ